สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะเช่นเคยเริ่มต้นรายการของเราแบบนี้ค่ะในเมื่อรายการของเราเป็นรายการที่เน้นการดูแลสุขภาพเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพในช่วงเวลานี้มาฝากกันนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังจะบอกถึงเคล็ดลับวิธีการดูแลตนเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงนอกเหนือจากนี้ค่ะยังจะบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีอาการแบบนี้บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคอะไรแล้วจะมีวิธีการดูแลตนเองปฏิบัติตัวแบบไหนติดตามข้อมูลทั้งหมดนี้ได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ ไม่เพียงการออกกำลังกายและการเลือกอาหารที่เหมาะสมแล้วการเลือกเครื่องดื่มที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดไขมันหน้าท้องสาวๆคนไหนที่อยากจะหุ่นสวยสุขภาพดีแล้วก็ลองเลือกหกเครื่องดื่มต่อไปนี้ค่ะเพราะช่วยเบิร์นไขมันหน้าท้องอิ่มได้แบบสบายใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแคลอรี่รับรองทั้งอร่อยและดีต่อร่างกายแน่นอนเริ่มต้นกันจากชาเขียวเนื่องจากเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกกันว่าคาเทชินค่ะ คาเทชินจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานและการสลายไขมัน การดื่มชาเขียวอุ่นๆวันละ สองถึงสาม แก้ว นอกจากจะช่วยลดไขมันหน้าท้องแล้ว ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็งอีกทางหนึ่งด้วย นมถั่วเหลืองแท้ มีโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนที่จำเป็น ช่วยทำให้คุณรู้สึกอิ่มนาน ลดความอยากอาหาร และช่วยสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มอัตราในการเผาผลาญไขมัน อย่างไรก็ตาม ควรต้องเลือกที่ไม่มีน้ำตาล หรือปรุงแต่งรสชาติเพื่อควบคุมปริมาณแคลอรี่ น้ำสับปะรด อุดมไปด้วยเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีน ลดอาการท้องอืด และกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกายค่ะ น้ำสับปะรดที่เป็นน้ำสับปะรดสดนะคะ มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน สามารถทำออกมาเป็นสูตรน้ำปั่นโดยใช้สับปะรดสดได้แบบไม่เติมน้ำตาล เพื่อจะคงคุณค่าทางโภชนาการ และดื่มทันทีเพื่อความสดชื่นค่ะ น้ำแตงโมก็ถือเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำเยอะแต่แคลอรี่ต่ำ อุดมไปด้วยอาร์จินีนที่ช่วยลดไขมันสะสมในร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วย โดยช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณเราสามารถแช่เย็นก่อนดื่ม หรือนำมาปั่นเป็นสมูทตี้โดยไม่เติมน้ำตาลเพื่อความสดชื่นในวันที่อากาศร้อน ก็ถือเป็นทางเลือกแทนการดื่มน้ำอัดลม หรือน้ำหวานที่มีแคลอรี่สูงค่ะ น้ำเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายอยู่แล้ว การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ลดความอยากอาหาร ซึ่งเราควรจะดื่มน้ำทันทีหลังจากที่ตื่นนอนตอนเช้าหนึ่งแก้ว และพกขวดน้ำติดตัวเพื่อให้ดื่มได้ตลอดทั้งวันค่ะ ชาเปปเปอร์มินต์ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องอืด และช่วยทำให้สาวๆรู้สึกสดชื่นค่ะการดื่มชาหลังมื้ออาหารยังช่วยลดการสะสมของไขมันได้ โดยให้เลือกใช้ใบเปปเปอร์มินต์สด หรือชาเปปเปอร์มินต์ชนิดซองต้มในน้ำร้อน แบบไม่ต้องเติมน้ำตาล จิบอุ่นๆระหว่างวันจะช่วยลดความอยากของหวานได้ดีทีเดียวนะคะ การดูแลหุ่นสวยไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ถ้าเกิดสาวๆรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม และเลือกดื่มเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ ควบคู่กันไปกับการออกกำลังกายรับรองว่าเราจะได้ทั้งหุ่นเป๊ะและสุขภาพที่ดีแบบที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
เข้าสู่ช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ เช่นเคยนะคะ หลากหลายเรื่องราวที่ประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน บางเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าบางเรื่องเป็นเรื่องเล็ก แล้วพอเป็นเรื่องเล็กเนี่ยเราก็เลยมองข้าม ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ปล่อยปละละเลย แต่พอเข้าจริงๆ เรื่องเล็กที่ว่านี้กลับกลายเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องเล็กแต่สำคัญ เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
ค่ะทุยหนานะคะเป็นการนวดการตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนหลายๆท่านนะคะอาจจะเข้าใจผิดว่าทุยหนาคือการนวดจัดกระดูกแบบไคโรแพรคติกหรือเปล่าแบบหักหรือเปล่าเนี่ยค่ะต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูที่รากศัพท์ของคำว่าทุยกับคำว่าหนานะทุยแปลว่าดันค่ะผลักหรือดันหนาเนี่ยแปลว่าดึงแปลว่าดึงหรือว่ายกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยคำว่าทุยหนาเนี่ยค่ะคือการจัด ในที่สำหรับถ้าเกิดคุณหมอจะแนะนำว่ามันคือการจัดให้ position จัดให้กล้ามเนื้อทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกเนี่ยเขาอยู่ใน position ที่เขาเขาควรที่จะอยู่ แล้ววิธีการเหล่านี้ค่ะก็จะมีทั้งเรื่องของการคลึงการนวดการเคาะที่จะเป็นตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน แล้วก็ตามจุดของตามแพทย์แผนจีนเหมือนกัน ที่จะเป็นเน้นเรื่องของการปรับสมดุลพลังงาน หรือว่าชี่ในร่างกายให้ไหลเวียนไปไปตามทิศทางที่ควรจะไปค่ะ ทุยหนาค่ะนอกจากจะเป็นการนวดเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อแล้วอาการปวดแล้วยังสามารถช่วยคนไข้ที่มีอาการเรื่องของเรื่องของ digestive system เรื่องของการระบบย่อยอาหารหรือว่ามีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายการทุยหนาเนี่ยค่ะก็จะไปช่วยกระตุ้นให้การขับถ่ายดีขึ้นอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือจะไปเป็นทุยหนาความงามก็ได้เหมือนกันค่ะทุยหนาความงามเนี่ยก็จะไปเน้นเรื่องของการเคลียร์กล้ามเนื้อมัดเล็กบนหน้าก็จะทำให้หน้าเราตึงขึ้นอันนี้สามารถที่จะใช้ควบคู่กับการทั้งกัวซาแล้วก็ฝังเข็มได้ค่ะแล้วก็การทุยหนาเนี่ยสุดท้ายแล้วอะค่ะคุณหมอก็จะมีการเขาเรียกว่าการแบบปลดปล่อยครั้งสุดท้ายจะเป็นการตบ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 ในครั้งสุดท้ายซึ่งการทำอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นการที่ทำให้ร่างกายหรือว่ามัดกล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ไม่ tense จนเกินไปหรือว่าไม่แข็งไม่แน่นจนเกินไปไม่ถูกบีบมากจนเกินไปนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนจีนที่มีมาอย่างยาวนานเช่นกันค่ะการทุยหนาเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นการนวด เวียนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนตามเข็มนาฬิกาซึ่งอันนี้ที่เป็นที่ท้องเลยค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นการขับถ่ายหรือถ้าเกิดเป็นเด็กๆอะค่ะจะเห็นชัดมากถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นที่จีนเนาะที่ไทยอาจจะยังเห็นได้น้อยหน่อยค่ะแต่ถ้าเป็นที่จีนจะเห็นชัดคือเวลาผู้ป่วยถ้าเกิดเป็นเด็กน้อยอะค่ะที่มาหาคุณหมอเนี่ยถ้ามีอาการเบาๆเช่นเป็นหวัดเป็นไข้หรือไออะค่ะเขาก็จะมีการทุยหนากันอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าเด็กๆอะค่ะเขาจะเป็นโรคง่ายเดี๋ยวแป๊บนึงก็เป็นหวัดแป๊บนึงก็เป็นไข้อยู่ดีก็ตัวร้อนเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของการทุยหนาที่คลายความร้อนออกจากร่างกายตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ จริงๆถ้าเกิดแบบว่าความดันสูงเราก็มีการทุยหนาที่จะช่วยลดความดันได้เหมือนกันค่ะหรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกอาการแบบไหล่ติดมีปัญหาเรื่องมัสโซการเดินอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ทุยหนาก็จะช่วยได้ค่อนข้างดีหรือว่ามีความร้อนสูงสำหรับบางท่านที่แบบหัวร้อนรู้สึกว่าหัวร้อนแล้วนอนยากหลับพักผ่อนไม่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะมาทุยหนาเพื่อที่จะลดความร้อนของร่างกายได้หรือว่าเฉพาะจุดได้ที่จะช่วยการนอนหลับได้หรือว่าช่วยเรื่องของอาการปวดได้ค่ะอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้มาด้วยอาการปวดขาค่ะหมอหมอก็จะประเมินจากคนไข้ว่าเป็นแค่ที่ขาหรือเปล่าอาจจริงๆอาจจะมาจากหลังหรือเปล่าต้องอาจจะต้องนวดตั้งแต่หลัง ไล่ลงมาเพื่อที่จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อมัดมัดมัดไล่ไล่ไล่ลงมาจนถึงขาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่มีอาการหัวร้อนหรือว่าความดันสูงก็จะมีเป็นเฉพาะจุดอันนี้ก็จะประเมินตามแต่ละคนไข้แต่ละท่านไปค่ะก็จะมีรูปแบบของการนวดที่เน้นเรื่องของการทำให้ใช้คำว่าทำให้ทิศทางของอาหารหรือว่าทิศทางของลมทิศทางของชี่ทิศทางของลมปราณของเราอะค่ะไปในทิศทางที่เหมาะสมก็จะสามารถเป็นการถ้าพอหลังจากที่ทิศทางของชี่ทิศทางลมปราณของเราไปเหมาะสมแล้วอะค่ะการขับถ่ายระบบไหลเวียนของเราก็จะไหลดีค่ะแพทย์แผนจีนนะคะเราจะประเมินคนไข้แบบโดยองค์รวมทั้งหมดของร่างกายว่าคนไข้มาหาคุณหมอแพทย์แผนจีนนะคะจะต้องมีการแมะจับชีพจรดูก่อนหลังจากที่จับชีพจรดูแล้วก็จะดูพลังงานของอวัยวะต่างๆซึ่งหลังจากที่เราประเมินแล้วอะค่ะถ้าพลังงานของอวัยวะเราไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายการนวดทุยหนาเนี่ยก็จะช่วยได้แต่ถ้าเกิดพลังงานของอวัยวะเราการที่เราขับถ่ายไม่ดีเนี่ยเกิดจากพลังงานของอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งของร่างกายเราไม่ดีมากๆหรือพร่องมากๆการนวดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ประสิทธิภาพก็อาจจะต้องมีการรักษาด้วยวิธีการอย่างอื่นมาควบคู่กันไปด้วยค่ะถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่เหมาะก็จะประเมินเป็นเคส by เคสมากกว่าค่ะว่าถ้าเป็นคนไข้ที่ถ้าเป็นภายนอกก่อนมีแผล ผุพองหรือแผลติดเชื้อหรือมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อกับผู้อื่นได้อันนี้ก็จะไม่แนะนำเพราะว่าจะมีการจับสัมผัสกันแล้วการจับอะค่ะก็จะจับไปบริเวณอื่นด้วยซึ่งอาจจะส่งผลทั้งตัวของคนไข้เองแล้วก็ตัวของคุณหมอเองด้วยอันนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะหรือว่าคนไข้ที่มีความอ่อนแอในร่างกายสูงมากๆหรือมีความดันโลหิตสูงมากๆอันนี้ก็จะต้องมีการประเมินเป็นเคส by เคสไปคุณหมอก็จะต้องคอยดูคอยประเมินคนไข้ไปไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้แต่ก็จะต้องแนะนำว่าบอกคุณหมอไว้ก่อนว่าเออผมมีประวัติความดันโลหิตสูงนะครับอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะได้ระวังเพื่อที่จะไม่ให้ทำลายไม่ได้ใช้แรงมากจนเกินไปแล้วอาจจะเป็นการทำลาย เส้นเลือดบริเวณนั้นได้ค่ะใช่เพราะว่าบางท่านเนี่ยถ้าเกิดแบบแต่งกายมาแบบแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ปกติถ้าเป็นทำมาที่คลินิกเนี่ยก็จะมีชุดที่ให้เปลี่ยนเรียบร้อยค่ะแล้วก็การนวดทุยหนาเนี่ยค่ะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันต้องมีการหักดัดแบบกึบกับกึบกับไหมอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเคส by เคสจริงๆถ้าเกิดเป็นอย่างคุณหมอเองเนี่ยจะไม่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 ทำเพราะว่าเราก็จะเป็นวิธีการค่อยๆดันค่อยๆนวดอย่างเงี้ยไปค่ะแล้วก็ทุยหนาเนี่ยแล้วแต่เคสอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเพราะว่าสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เวลาเร็วมากไม่ได้ก็อาจจะต้องเผื่อเวลามาสักเล็กน้อยค่ะแล้วก็การหลังจากการทุยหนาสำหรับบางท่านก็อาจจะมีรอยมีจ้ำมีแดงเกิดขึ้นบ้างอันนี้เป็นปกติก็จะหายเองได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะใช่
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมทั้งเทรนด์ของประเทศไทย และเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด มีเรื่องอะไรบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องวิสัยทัศน์และบทบาทของการค้าไทยในเวทีโลกในงาน Voice Vision Thai อี ยู เอฟ ที เอ In Focus ว่าเป็นการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่มุ่งเน้นการหารือเชิงนโยบายด้านการเปิดตลาดสินค้าบริการและการลงทุนครอบคลุมทุกมิติทั้งภาครัฐเอกชนเกษตรกรผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ภาคประชาสังคมก่อนเดินหน้าเจรจารอบที่เจ็ดในเดือนกันยายนนี้
วันนี้น่าจะเป็นการรับฟังความคิดเห็น ที่น่าจะสุดท้ายเลยนะฮะ ในการที่ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายมาพูดคุยกัน นะเพื่อจะต้องการรับฟังความคิดเห็นให้ครอบคลุมทุกด้านนะครับแล้วเรา คิดว่าหลังจากได้รับข้อคิดเห็นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเร่งในการเจรจาให้ให้ให้เสร็จภายในกรอบระยะระยะที่เรากำหนดไว้คือปีหกแปดคือคือคงคงคงเรื่อง detail มากกว่าแต่ว่าการเจรจาของ อี ยู ส่วนใหญ่เขาจะดูเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่อง Green Deal เป็นหลักนะเพราะนั้นผมคิดว่านี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่คุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวได้ข้อยุติไม่น่ามีปัญหา
สำหรับการเจรจา เอฟ ที เอ ไทย อี ยู เป็นภารกิจสำคัญลำดับต้นของรัฐบาล เนื่องจาก อี ยู เป็นตลาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ และมีมาตรฐานสูง ช่วยเปิดโอกาสการค้าและการลงทุนให้กับไทย อย่างมหาศาล ขณะนี้การเจรจาคืบหน้าไปมากแล้ว เหลือแต่ประเด็นที่ท้าทายและไม่เคยมีมาก่อนเช่น การจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐ พลังงานและวัตถุดิบ รวมถึงกติกาใหม่ในเวทีการค้าโลกล้วนต้องได้รับการหารือร่วมกัน เพื่อหาทางออกที่สมดุลที่สุด ซึ่งต้องเร่งขยายตลาด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทย โดยเฉพาะในภาวะที่มีการแข่งขันในตลาดเดิมรุนแรงขึ้น ยอมรับว่าการเจรจาครั้งนี้จะมีทั้งคนได้และคนเสีย แต่สำคัญคือ รัฐบาลต้องยึดผลประโยชน์ส่วนรวม และประชาชนเป็นหลัก ตั้งแต่เกษตรกร เอส เอ็ม อี ไปจนถึงผู้ประกอบการรายใหญ่ ต้องได้รับประโยชน์อย่างเป็นธรรม ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์จะนำข้อคิดเห็นและข้อห่วงใยทั้งหมดไปใช้ในการประกอบการกำหนดท่าทีการเจรจา โดยการเจรจาครั้งที่ เจ็ด กำหนดจัดขึ้นปลายเดือนกันยายนนี้ ณ กรุงบรัสเซลส์ สหภาพยุโรป
สมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยหรือ ที ซี เอ็ม เอ จัดงานใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที ซี เอ็ม เอ Technical Conference and Exhibition ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมลาคาเซตตา บายทอสกานา วัลเล่เขาใหญ่ ภายใต้แนวคิด Decarbonization Technology Advancing Cement Industry Toward Net Zero สองพันห้าสิบ งานนี้เป็นเวทีสำคัญที่ดึงเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศ ทั้งด้านนโยบาย เทคโนโลยี นวัตกรรม และกรีนฟันด์ มุ่งยกระดับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย สู่ความเป็นสากล เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ ดอกเตอร์ชนะภูมิ นายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยระบุว่า การจัดงานครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมครั้งสำคัญ ด้วยพลังขององค์ความรู้ เทคโนโลยีและความร่วมมือระดับโลก
ภาพรวมของงานวันนี้ต้องถือว่า ออกมาดีมากนะฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณ exhibitor ทั้งหลายแหล่ที่นำเทคโนโลยีนะครับมาจัดบูธอยู่ประมาณสัก สามสิบ บูธนะฮะ มาจาก ยี่สิบ บริษัทนะครับ แล้วก็ สิบ ประเทศที่มาร่วมกันนะฮะ ข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะเห็นเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยนะฮะ มี สิ่งที่สามารถที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการ ของการผลิตนะฮะ แล้วก็ปรับปรุงให้เราสามารถที่ทำ Product ที่มีคุณภาพ แล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ
สิ่งสำคัญของงานนี้คือการรวมพลังทุกภาคส่วน ทั้งอุตสาหกรรม เทคโนโลยีและองค์กรระดับโลก เพื่อสร้างนวัตกรรมลดคาร์บอน สร้างงานและยกระดับความสามารถการแข่งขันของประเทศไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมประชุมคณะทำงานติดตามการแก้ปัญหาการส่งออกทุเรียนย้อมสีไปจีน โดยที่ประชุมได้มีมาตรการควบคุมการปนเปื้อน สารห้ามใช้ ถอดบทเรียนปัญหาที่ผ่านมา และวางแผนรองรับฤดูกาลส่งออกปีหน้า พร้อมย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บังคับใช้มาตรการเข้มข้น บูรณาการข้อมูล ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานทุเรียนไทย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่คู่ค้า นอกจากนี้ยังได้หารือการเตรียมมาตรการส่งออกลำไยไทยไปจีน เพื่อรองรับความต้องการของตลาดในอนาคต กรมควบคุมโรคเตือนประชาชนถึงอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าหลังมีงานวิจัยยืนยันว่าการสูบเพียงไม่นานเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ นายแพทย์ภานุมาตร ยานเวสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่าบุหรี่ไฟฟ้าแม้จะได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน แต่แท้จริงแล้วมีนิโคตินที่ทำให้เสพติดสูง และยังมีสารพิษอีกหลายชนิดที่เป็นอันตราย โดยผลการศึกษาพบว่าผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหกสอง เท่า ส่วนผู้ที่สูบเป็นครั้งคราวก็ยังเสี่ยงเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองแปด เท่า สะท้อนชัดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัย โรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของคนไทย และยังเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งข้อมูลจากระบบรายงานฐานข้อมูลสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยกว่า สามจุดแสนราย และผู้เสียชีวิตมากถึง สามหมื่นเก้าพัน ราย กรมควบคุมโรคย้ำอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาที่อ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า พร้อมรณรงค์ให้เลิกสูบทั้งบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าทันที หากต้องการเลิกสามารถเข้ารับบริการในสถานพยาบาล โทรปรึกษาสายด่วน หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หรือแจ้งเบาะแสการจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบครบถ้วนรอบด้านแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ